ห้าสิบห้าสิบโลมั้ง
ไม่รู้ว่า
เอ้า
ก่อนวิ่งวิ่งบ้ามาก
พี่เอ มิว
ร้อยเต็มถังเลยทั้งวัน ตัวเมื่ออื่น
ต้นนี้
เรื่อยๆ
อันนี้ก็อืดอันนี้ก็อืดละอยากได้รถใหม่ละ
อืดแล้ว
ความคออยู่ที่ไหน
เมื่ออืดเลย แล้วกดแล้วเหรอ
แต่มันไม่ขึ้นว่ะแป๊บนึงนะ โทรศัพท์ฉันแบบช่วงนี้เป็นอะไรไม่รู้
เมื่ออืด
ต้น
ตามใครต้องมา
ต้นนี้เท่น่าจะเป็นมาวิ่งเร็วหน่อย
อ่ะมาแล้วขึ้นแล้วจ้า มาค่ะ เสื้อยืดเบอร์หนึ่งนะคะลูกค้า หกพันห้าร้อยบาทค่ะรุ่นนี้
ไม่ถึงตลาดนัดอะไปแป๊บเดียว
มาดูกันนะคะ
สามสิบสี่สิบ
มารับชมพร้อมๆกันจ้า เสื้อยืดเบอร์หนึ่งนะคะ
เดี๋ยวนี้เส้นมันไม่ออก
อันดับแรกใหม่นะคะ เสื้อยืดเบอร์หนึ่งนี่ได้ความใหม่นะคะ สีสดสกรีนดี สกรีนแน่น คอแน่น คอไม่ย้วย เสียงอะไรอ่ะ อะไรวะ สี่สิบห้ากิโลนะคะ สองร้อยห้าสิบตัวบวกลบ โอ้ ลูกค้าดูสีนะคะ สดมาก ใหม่เลยลูกค้าจ๋า คละไซส์คละแบบนะคะ ลูกค้า ใครรับรีวิวฟรีค่าส่งได้ทุกตัว ใครจะสั่งกระสอบใหม่สั่งได้ ตัวนี้ไนกี้ค่ะ โอ้โห ดูสกรีนนะคะ ลูกค้าสีสดมาก มาพี่โจ๊กรีบมา อะไรอะ เสียงอะไรอะ โอ้โห สกรีนสวยเลย เบอร์หนึ่งนะคะ เน้นสภาพใหม่นะคะ ลูกค้าขายได้แทบทุกตัว ไม่ต้องเสียทิ้งเยอะ
เสียงรถ
คืออาจจะมีเปอร์เซ็นต์น้อยจริงๆนะคะ ที่แบบเสียนะคะ สำหรับเกรดนี้ อะไรนะ
เสียงรถ
ฮะ
งงเหมือนกัน
รถเก๋งวะ
ไม่ รถกระบะนี่แหละ
กระบะ
อุ้ยมันมีปักด้วยนะ สวยจัง เออ สกรีนแน่นนะคะ ลูกค้าไซส์กำลังดี ขอดูชมใกล้ๆ ลูกค้าดูสีสดนะคะ แล้วดูผ้านะคะ เบอร์หนึ่งนะคะ คอแน่น คอไม่ย้วย สำหรับคนที่เน้นสภาพเท่านั้นนะคะ เน้นใหม่ เน้นขายแบบสบายใจนะคะ ขายง่ายๆนะคะ ห้าสิบ หกสิบ ขายได้หมดลูกค้า โอเค โอเค เดี๋ยวเก็บไว้ให้คุณพี่ ไม่มีปัญหา สำหรับเสี่ยเดี๋ยวเก็บให้เลย
นี่ไงนี่ไงอันนี้ไง
มันเสียงแปลกๆใครจะสั่งนะคะ เสื้อยืดเบอร์หนึ่งนะคะ สั่งได้เลย คุ้มนะคะ ลูกค้า สองร้อย ประมาณ อ่า ประมาณ สองร้อยห้าสิบ ตัวเนาะ เฉลี่ยก็หารให้หน่อยพี่เจน เจ็บกุยกัน <laughs> เฮ้ย พูม่าค่ะ มีแบรนด์กีฬาด้วย โอเค โอเค พี่ อ่ะ แชมเปี้ยนค่ะ
เท่าไหร่
เอา สองร้อยห้าสิบ หาร หกพันห้าร้อย ให้หน่อย
สองพันห้าเลย
ยี่สิบหกบาท ลูกค้าเฉลี่ยประมาณตัวละ ยี่สิบหก บาทนะคะ ลูกค้าจะเอาไปขาย ห้าสิบ หกสิบ อย่างเงี้ยได้หมดเลยนะคะ เป็นเสื้อยืดมือสองนะคะ แต่เกรด เอ นะคะ เกรดเบอร์หนึ่งนะคะ ลูกค้า ขายได้แบบอย่างสบายใจนะคะ พี่ชายเข้าไปเอายัง ยังมาไม่ถึงเลยพี่โจ๊ก เนาะ พี่ชายพี่โจ๊กยังมาไม่ถึงฮะ
ยัง
ยังมาไม่ถึงเลยพี่โจ๊ก เนี่ย ขายได้แทบทุกตัวลูกค้า เฉลี่ยต้นทุน ยี่สิบหก บาทนะคะ Under ค่ะ ตัวไหนที่เป็นแบรนด์กีฬาลูกค้าอาจจะขายได้ราคาดีขึ้นไปอีกนะคะ แบรนด์กีฬาหรือแบบสกรีนสวยๆนะคะ นี่ตัวนี้มัดย้อมค่ะ อย่างธรรมดาลูกค้าขาย ห้าสิบ ห้าเก้า ก็ได้ลูกค้าตัวละ ห้าเก้า สองตัวร้อยอะไรอย่างนี้เนาะ เอาไวๆนะคะ สภาพนี้ขายได้สบายเลย หรือใครมีความสามารถนะคะทำราคาแพงได้มากกว่านั้นก็แล้วแต่ความสามารถอีกนะคะลูกค้า แต่ผ้าพวกนี้นะคะผ้าดีนะคะมันไม่เหมือนแบบผ้าแบบ บ้านเราเนาะผ้าที่แบบ ขายตัวละร้อยอ่ะลูกค้าซักไม่กี่ทีก็ หดอะไรอย่างนี้เนาะอันนี้คือผ้าเขาดีจริงๆนะคะ แล้วต้นทุนต่ำนะคะ อืม ใครอยากได้ สองเออสอง Adidas ค่ะใครอยากได้นะคะกระสอบแบบนี้นะคะ หกพันห้าร้อย บาทนะคะ ลงทุนหนึ่งครั้งอ่ะลูกค้า หกพันห้าร้อย แต่ได้เสื้อแบบสองร้อยกว่าตัวนะคะ ถ้าใครมีหน้าร้านก็แบบแขวนแบบ ได้เต็มราวเลยนะคะ แชมเปี้ยนค่ะ ใครรับกระสอบรีวิวได้ทุกตัวนะคะลูกค้าหรือใครอยากได้กระสอบใหม่นะคะสั่งได้อุ้ยอันนี้ไอ้นี่นี่สนุปปี้เหรอ โอ้โหตัวนี้นาซาค่ะเป็นมัดย้อม อันนี้อะไรนี่ สูงละอะไร ประมาณสองร้อยห้าสิบตัวได้ค่ะลูกค้าเดี๋ยวจะนับอีกทีหนึ่งนะ ปกตินับได้สองร้อยห้าสิบตัวลูกค้าถ้าเป็นเบอร์หนึ่งนะ จากที่เคยนับ หลายๆครั้งนะคะจะอยู่ที่ประมาณสองร้อยห้าสิบตัวนะคะ กระสอบสี่สิบห้ากิโลค่ะ
เอาเหรอ
อะไรวะ เขาจะมาฆ่าเราเหรอ <laughs> ไนกี้อีกแล้วค่ะ เจนนี่ อีกแล้วเหรอ ค่ะพี่ เอาอะไรดีเอาอะไรดีจ๊ะ
วันเมื่อเช้าอ่ะ
ค่ะ
ผ้า
ซี เค
ไส้อวบ
ใช่
ผ้าไอ้ผ้าป้ายซิมบ้าป่ะ
ชื่ออะไรสกอต
แต่ว่าซิมบ้า
ผ้าไอ้ ไส้อวบอ่ะนมอวบ
เรื่องของมีอยู่อ่ะ
ที่มันเป็นเอวยืดอ่ะ
อะไรวะ บอกกางเกงเอวยืด
กางเกง
อ่าเป็นเอว
อยู่โกดังนู้นโอ้โหอาดิดาสค่ะ
โมก
ฮะ
พี่เขาบอก
เออะไรอ่ะ
สำลีบางหรือว่า
ทำไมนะ สำลีอะ
ที่ว่าบอกว่ารุ่นละห้าพันอ่ะ
สำลีใช่ใช่นี่ไงนี่ก็มี อ้วน
ยังไม่ได้เปิดรถเลยกำลังกินยาอยู่เดี๋ยวแป๊บนึงเปิดรถมา
แอปเปิลที่ยอด เน่า
ไนกี้อีกแล้วค่ะ ใครรับได้ทุกตัวนะคะกระสอบนี้ฟรีค่าส่งโอนแค่
บ้า
หกพันห้าร้อย
บ้าไม่มี
เนี่ยลูกค้ามาเต็มเลยพี่โจ
ลูกเท่าไหร่ครับ
นี่จุลศิษย์ฮะ
ลูกเท่าไหร่
สองพันเก้ากางเกงเอวยืดอะ
ลดอีกเหรอ ลดอีกไหมอ่ะ
นี่ลดแล้วนะ
เหรอ
ครับ
ลูกนึงมันมีกี่ตัว
ร้อยสี่สิบร้อยห้าสิบประมาณนี้ค่ะ
ร้อยสี่สิบร้อยห้าสิบครับ
เกงเอวยืด
นี่เอายืด
กางเกงเอวยืดไม่ใช่ยีน เกงผ้า
แล้วมันจะมีที่พี่ถามอะไรนะ
อืม
อ่ากางเกงยีนสี่ส่วนห้าส่วนอ่ะ
ค่ะ
ที่ลูกละพันห้ามันเป็นไซส์อ่ะพวกไซส์นี่คือ
เซลล์พันห้าใช่ใช่ ก็ประมาณยี่สิบแปดถึงสามหกสามแปด
อ๋อ
ค่ะ
สี่ส่วนห้าส่วน
ใช่ค่ะ
เดี๋ยวรออีกลูกนะ
อาดิดาสจ้ะ เฮ้ย Adidas หลายตัวอยู่นะ พาพี่เขาไปดูเลย
ไหนก็ได้ไหน
อยู่โกดังฝั่งนู้นค่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวขอดูเสื้อก่อนเสื้อสวยเลยอ่ะ
ได้ค่ะได้ค่ะเสื้อยืดเบอร์หนึ่งค่ะพี่
เหรอ
จ้ะ หกพันห้า สองร้อยประมาณสองร้อยห้าสิบตัว
เฮ้ยแต่สวยนะ
ค่ะ
ของตัวเองนี่ผ้าสวยมากเลยนะ
ใหม่ค่ะ มันใหม่
อื
<laughs> ใหม่กริบเลย
ม
Adidas อีกแล้วค่ะ เนี่ยอันนี้สกรีนสวยๆนี่
อืมสวยสวย
ตกตัวละยี่สิบหกบาทอะพี่
ใช่ไหม
เขาขายห้าเก้าสองตัวร้อยอะไรอย่างงี้ก็ได้นะ
อืม อืมของตัวเองผ้าสวย
ค่ะ
พี่โจพี่โจ
เสื้อยืดเบอร์หนึ่ง
เขียนบอก
ค่ะพี่รุ่นนี้รอบนี้หกพันห้าค่ะ
ป้ายอะไรนะพี่จะดูป้ายอะไร
อ่า
ซิมบ้า
แต่ถ้าซิมบ้าห้าพันเก้านะคะซิมบ้ายังห้าพันเก้าอยู่แต่อันเนี้ยหกพันห้านะคะ ใครจะเอาจัดเลยโอ้โห สวยนะคะนี่ลูกค้ามาซื้อของหน้าร้านมายืนดูยังบอกสวยเลยนะคะ มาละพี่โจ๊ก พี่ชายพี่โจ๊กออกมาเอาเสื้อลายสก๊อต มาเอาเสื้อสก๊อต เบนซ์พาไปดูอยู่ รุ่นนี้นะคะเพิ่งจะลงเมื่อตะกี้เลยนะคะเพิ่งมา ก็จับรีวิวให้ทันทีนะคะ
อันนี้เยอะ
อืม Adidas อีกแล้วนี่ เอาไปแยกทำราคาเอานะพี่พวกแบรนด์กีฬานะคะแล้วก็ตัวไหนที่สกรีนดีหน่อยสกรีนสวยๆนะคะ นี่อะไรนี่ เอาไปแยกขายได้นะคะแล้วก็พวกตัวธรรมดาพี่ห้าเก้าอย่างเงี้ยที่หนูบอกนะอย่างที่หนูเคยเห็นเขาขายกันนะแบบห้าเก้าสองตัวร้อยอะไรอย่างเงี้ย มีใครนี่ อืม แต่พี่ต้องถ่ายรูปพี่เคยถ่ายรูปยังวะ รับที่แล้วได้ถ่ายรูปบ้างไหมยังเนาะ ใครรับนะคะได้ทุกตัว ตอนนี้พี่เสื้อยืดนะคะ ขายดีนะคะ หน้าร้อนเนี่ยเสื้อจริงๆอ่ะมันขายได้ตลอดนะคะ แต่ถ้าหน้าร้อนเนี่ยเขาจะค่อนข้างที่จะแบบขายดีมากอะไรอ่ะ
เองเลย ตรงไหนหาไม่เจอ เดี๋ยวยืดซิมบ้า
อยู่ตรงกลางไง
ถ้าถ้าถ้าอยู่ ถ้าถ้าอยู่ตะเกวอนนะ อยู่ข้างๆเกงวอ ตะเกวอนฝั่งนู้นนะ เบสเบสฝั่งนู้นนะ
อันนี้อะไรมาเวลเหรอ อ๋อ กัปตันอเมริกา นี่ เอช แอนด์ เอ็ม Timber อ๋อ Timberland เหรอ เนี่ยมี Timberland ด้วยนะ ชอบเลยแบรนด์นี้ Timberland ก็มีนะคะ มีแบรนด์แบบแบรนด์ห้างแบรนด์อะไรอย่างเงี้ยลูกค้าเอาไปแยกทำราคากันเองได้เลยนะคะ
เลือกเลยครับ เอาลูก เอาลูกไหนครับ
ไหนเหรอ
อ่ะแล้วไปดูอะไรฝั่งนู้นไปดูอะไรอ่ะ
เอวยืดไง
อ๋อ
ฝั่งนู้นฝั่งนู้น
มัดย้อมอีกแล้วจ้า เนี่ยลูกค้าขายได้แทบทุกตัวเลย
เอาลูกนี้ก็แล้วกัน
เขาย้ายไปเยอะนะ
เสื้อแฟชั่นผู้หญิงมีค่ะ
เออแล้วยีนยีนป้ายฟ้าล่ะมีไหม ที่โจ๊กเอาไปอ่ะ
มี
ลูกเท่าไหร่อ่ะ
ห้า
ห้าพันเหรอ
อืม
ไม่ลดเหรอ
ก็ลดอยู่
ลดเท่าไหร่อ่ะ
ก็เดี๋ยวลดทีเดียวเราเอาอะไรบ้าง
ก็
จะเหมาไหมล่ะ
จะเอาแค่นี้แหละไม่ได้เอาเยอะหรอก
<laughs> อ่ะเดี๋ยวหนูคิดราคาให้ทีเดียว
ขายขายขายตามเรียกนะขายตามเศรษฐกิจ
ขายตาม
เนี่ยคือรถกระบะนี่เลยนะรถยกเนี่ย
ตามยุคเขาเรียกตามยุคอะ ตามยุคตามสมัย
แล้วเอาอะไรอีกอ่ะ
ใช่
นี่
ยีนเหรอพี่
ไนกี้อีกแล้วค่ะ
ใช่พ่อเอายีนลูกหนึ่งใช่ไหม
สกรีนสวยลูกค้า
ก็นี่คุยกับน้องมันอยู่
โอ้โห
เดี๋ยวแล้วนะ
ปลาปลา
เอาโทรศัพท์พ่อมาด้วยนะ อาจจะได้โอนนั้นนั้นใส่ด้วยไงตังค์สดมันมีไม่ไม่น่าจะขาดอยู่อีกนิดหน่อย
Star Wars ค่ะ Star Wars นี่ เนี่ย อะไรวะ สวยเลย
เอายีนด้วยยีนป้าย
ไป
ฟ้า
เชียร์ใส่เอามาลูก
อยู่ตรงรถอ่ะ
นี่อันไหน ข้างในตามน้องไปเลย
หืม
ตามน้องเขาไปเลือกข้างใน
Adventure ลูกค้าสกรีนสวยๆเลย
เอาเว้ยเยอะ
Adventure
แต่ก่อนชอบเลยเปิดผ้ายืดเนี่ย โคตรเซียนเลยอ่ะทีละสี่ลูกห้าลูก
เสียแล้วเหรอ Topshop นี่เปิดเบอร์หนึ่งพี่ ไม่ค่อยไม่ค่อยเน้นหัว เน้นสภาพ เน้นสภาพ มัดย้อม
มีฮาร์เลย์ไหมมีฮาร์เลย์ไหม
ฮาเล่ไม่ไม่ค่อยเจอนะคะเบอร์หนึ่งอะ
ขายยากนะ
ดาร์ทค่ะ
ฮาร์เลย์
เพราะเศรษฐกิจอย่างเงี้ย
เออสมัยก่อนนะ แฝงขึ้นมาปั๊บชี้เลย ต่อปั๊บรถปั๊บขายปุ๊บ
ไปเทียบสิเมื่อห้าหกปีที่แล้วอย่าไปเปรียบเทียบ
เมื่อสมัยก่อนใช่
เออ อย่าไปเปรียบเทียบ
โจ๊กเว้ยเปิดเสื้อยืดเลยโจ๊กเว้ย กูตายยาก
พี่โจ๊กก่อนนะ
เห็นเมื่อวานว่าไปเชื่อมตู้เหล็กให้เขาอะไรได้ค่าแรงมาสองพัน
สวัสดีน้อง
เจอ
อ่า
มี Uniqlo ด้วยลูกค้า
ที่บางกะเอีย
Uniqlo
ฮัลโหล
ไปเชื่อมให้เขา
ช่างไหมเหรอโจ๊ก อ่า
ทำได้อยู่ลุงพลได้ค่าแรงมาสองพัน
เชื่อมเหล็ก
สกรีนสวยๆเยอะเลย เออ ต่อราคาอยู่พี่โจ๊ก เสื้อแฟชั่นผู้หญิงมีค่ะ เสื้อแฟชั่นผู้หญิงทักแชทได้เลยค่ะ เปิดเมื่อวานตอนเย็นนะคะ เปิดไปเมื่อวานตอนเย็น เฮ้ย ดูดิลูกค้า
โอ๊ะ
ฮะ
ไอ้นี่จัดโปรอยู่พันห้าใช่ไหม
เออ สี่ห้าส่วนโปรพันห้าไง
แล้วพี่เขาเขาเอายีนเอวยืด หาให้ผมไปหาเอวยืดยูเอส
อะไรเนี่ยอันนี้อะไร
สรุปเอายีนเอวยืดหรือเอวยืดยูเอส
อันนี้อันนี้อะไรลูก
เย็บก็ให้ไปโจ๊กก็ไปเนี่ยนี่โจ๊กอ่ะ
นี่ไงเลือกยัง
เออนั่นแหละเลือกไปแล้วโอ้ยว่าจะเรียกดูอะไร
จะเอาอีกก็ดิจะอยากได้อีกก็ดิ
เอาแค่นี้ก่อนเลยพ่อ
ไม่ใช่
<laughs> โปโล
มีอะไรอะไรอีกไหมเนี่ยจะคอยดูเนี่ย
เอ๊ะเขาพูดอะไรเมื่อกี้งงไม่ใช่เรียนใช่ไหม
เสื้อยืดนี่แหละมันเข้า
นี่เขาคุย
เออแต่สวยเนาะ
ใหม่ เอช แอนด์ เอ็ม เบอร์หนึ่ง เบอร์หนึ่ง
อืม
เน้นแบบเน้นผ้าใหม่
ยังยังยังเชื่อมไม่เสร็จเลยรถคันนี้
<laughs>
ก็เหรอ ถึงแล้ว
อ่ะพี่จ่ายเงินกับใคร
สกอตกับยีน
คนหล่อๆพี่
ไปจับมืออะไรอีกอ่ะอยู่ไหนอีกอ่ะ
นี
ไป่จับมือหมดยัง้มุก
โอ ยังเพิ่งมา
เนี่ย เพิ่งมาจับมือแบบไหนอ่ะ
อยู่โกดังโน้นอ่ะ สี่พันห้า
เปิดโจ๊กเปิด
สองพันห้าเลย สวยๆเลย
สี่พันห้าอยู่โกดังโน้น
สวย
เคยเปิดป่ะล่ะ
เออ ถ้าขาย
พี่โจ๊กนี่เปิดมาทุกป้ายแล้ว
จับมือมันถูกกว่า
อืม
อะไรหมายถึงอะไรเนี่ย
อืม
สภาพสวยเหมือนกันทรงนะทรง
เอออยากได้ทรง
ทอมมี่ค่ะ ทอมมี่ตัวนี้
ถูกกว่ากี่ตังค์
โอ้ยมัดย้อมสวย
ถูกกว่ากี่บาทนั้นอันนี้เท่าไหร่
เฮ้ยไม่เขาขายยกเลย
อันนี้ห้าอันนี้สี่ห้า
ห้าพัน
เขาขายยกกระสอบ
งั้นเปลี่ยนเลยเอาจับมือ ตั้งนานทำไมไม่บอกตอนขับรถตอนโทรมายอมเขาขึ้นรถแล้ว
เอ๊ะมีมีมีกี่ตัวนะคะ
ประมาณสองร้อยห้าสิบ
สองร้อยห้าสิบตัว
มันหกพันห้าก็ตกประมาณยี่สิบหกบาท
อืม
แล้วมันมีหัวแบรนด์ป่ะล่ะ
สวยมากเลยอ่ะ เดี๋ยวลองเอานี้ไปก่อนเดี๋ยวค่อยมาใหม่
เปลี่ยนได้ยี่สิบอ่ะ
โคลัมเบียโคลัมเบียค่ะ
เอา ขึ้นรถแล้วเดี๋ยวไม่เป็นไรแต่รถกระบะไม่ยากเท่าไหร่
เอาใส่ขึ้นรถเรียบร้อยแล้ว
ไอ้น้องก็เปลี่ยนให้แล้ว
ไม่อันนี้
มุกเขาไลฟ์สดอยู่ไง เออเอาถูกกว่าเพราะเราขายถูก
ดูดูตังในนั้นพ่อที่มีกี่บาท
เละเละ เลือกไว้พี่
พ่อ
ไม่เลือกอ่ะผมเลือกให้ดีที่สุดไปเลือกก็ได้แล้วแต่
สกรีนสวยสีสดค่ะพี่คอแน่น
มียี่สิบ
ไปเลือกไปเลือก
ตังในโทรศัพท์
ครับ
ฮะ
ลูกที่มันสีดำๆไปเลือกไป
ฮะ
จำได้จำได้ ฮะ ไม่รู้น้องคนนี้ชื่ออะไรอ่ะ เดี๋ยวไปเล่นไปเลือกอะไรก็แล้วกัน
ไอเบนซ์เหรอ
น้อยเบนซ์อยู่นู่น
เบนซ์ไปเลือกของให้ลูกค้าหน่อย
เดี๋ยวไปเลือกให้พี่เล็กหน่อย
เย็นเลยบางทีแล้วพี่
ไปเลือกไปเลือกเลือกเองเลยเล็ก
โอ้
อย่าไว้ใจผม
ลูกสีสีดำดำ ลูกสีดำดำก็เลอะดิสัตว์
สีดำเยอะเหรอ
มึงไม่พูดเป็นแมวเหรอ
ไอ้สายโหดอีกแล้ว
ไม่ไม่ไปเดินหาเอวยืดเละมึงเอาไปแจก รอบเลย
เบนหยิบของให้ลูกค้าถูกป่ะน่ะ
เอวยืด
อืมอืมอืม
ทำไม
โอเค
ก็พี่เขาเอายีนเอวยืดซิมบ้า
ใช่
ไปถุงมาคืนนะไปถุงมาเปลี่ยนได้ไหม
เออ ไม่เยียยืดซิมบ้าใช่ไหมกับอะไรกับสี่ห้าส่วนเหรอ
ใช่ ยีนจับมือ
อ่ะเบนมาวางของให้
อืม เอาแค่นั้นแหละ
โอเคโอเค
เอาแค่อย่างละลูกพอไปเติม
ลูกค้าก็หน้าร้านเต็มเลยเว้ยอ้าว
โอ้ยมีไปหากินเชื่อมเหล็กนี่ฮะ
เสื้อกีฬามีพี่
โอนมาหมื่นนึงอย่างนั้นเนี่ยจะได้ไม่ยกลงรถ
เออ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  เสื้อกีฬามีค่ะหกพันเก้าเบอร์หนึ่ง ใครจะเอาเสื้อยืดเบอร์หนึ่งนะคะหกพันห้านะก้อนนี้นะ
เดี๋ยวมันเข้ากล้องเขา
โอ้ย อะไรอ่ะ ฝอย ขาฝอยอ่ะ
พูดพูดดังพูดเบาเขาไม่เปลี่ยนด้วยวอลลุ่ม
นี่โปโล
ตลอด
เออวอลลุ่มดังดีไปเฮ้ย
ครับ เอ้า สรุปเป็นมึงหรือเป็นตามึงเนี่ย บอกให้ดูตาเราก็นึกว่าหัวงอกแล้ว
หกพันห้า สองร้อยห้าสิบตัวตกตัวละยี่สิบหกบาทนะคะ
น้ำเกลือน้ำเกลือแช่เลยกินยาแก้อักเสบแล้วก็กินข้าวทันทีเลย แต่แค่นี้ก่อนเข้ากล้องมุกมัน
แต่ได้เบอร์หนึ่งสภาพใหม่สปอร์ตบาร์มาแล้วจ้า
มันไลฟ์สดอยู่โอเคนะ
โอนหน้าวี
ดูมันทำ
เดี๋ยวออกให้หน่อยอ้วนสูงแล้ว มาทุกอย่างเลยวันนี้นะคะมาเยอะนะคะ ทุกแนวเลย
เอาไปไหนแล้วยังไม่ได้คุยกันเลยคุยโทรศัพท์อยู่ อันนี้ก่อนนะ
ลูกค้าเขายิงเขายืดไม่เร็วยืดอยู่
เอาก็เขาบอกว่ากางเกงเอวยืดซิมบ้าไอเราก็คิดว่าเอวยืด จ้าสั่งได้เลยนะใครจะเอา sport bra ใครจะเอาชุดว่ายน้ำใครจะเอาเสื้อยืดกางเกงยีนวันนี้ลงครบเลยนะคะ มาหน้าโกดังก็ได้นะลูกค้ามาหน้าโกดังกันตั้งแต่เช้านี่แบบ เพียบเลยนะคะ ใครไม่สะดวกมาสั่งได้เลยเดี๋ยวส่งให้ถึงบ้านเลยนะคะ ป้ายอยู่ไหน อ่ะใครจะเอาป้ายนี้นะคะลูกค้า หกพันห้าร้อย บาทนะคะทักแชทได้เลยเดี๋ยวไปเคลียร์ลูกค้าหน้าร้านก่อนนะคะขอบคุณค่ะ